สดีครับ วันนี้เขาก็จะมารีวิวรถไฟที่เขาต้องประกอบกับปู่นะนี่ เปิดได้เดี๋ยวเปิดให้ดูแต่สีสีแดงอันเนี้ยจะเปิดเป็นแบบออนนะ เพราะว่ามันมีสามแบบไง เอาเปิดผิด โอ้ยอันนี้เขายังชั่วหน่อย อันนี้ปรับเป็นโหมดเร็วเลย นี่ ดู นี่แหละ นี่ อันนี้ก็แบบนี้แหละ เพราะว่าปรับเป็นโหมดออนอย่างเดียวอะแต่ดูอันนู้นดิเร็วเวอร์ งั้นวันนี้พวกก้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้องทำคลิปต่อไปด้วยนะ